สวัสดีครับ สำหรับภาพรวมใหม่นะครับ ล่าสุดในวันจันทร์นะครับ บิตคอยน์นะฮะราคาประมาณ 155,000นะ ในการปิดสัปดาห์ในวันนี้นะครับ เช้านี้ก็มีราคาดันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ จนทำให้บิตคอยน์เนี่ยหนีกลับมาปิด 150,000 เกิน 150,116 แล้วกันนะครับ ปิดที่ 150,000 เท่าไหร่เนี่ย 105,500 นะครับ เกิน 151,116 นะครับ ก็เป็นฐานสูงแล้วกันนะครับ ก็เท่ากับว่าที่มันลงมาเนี่ยนะครับ โดนดันขึ้นไปเหลือแค่ไส้นะครับ เป็นการออกข้าง sideway แบบ sideway up หรือ sideway down เดี๋ยวดู เป็นการออกข้าง sideway down นะครับ แต่ว่าราคาปิดแท่งปิดแท่งสูงขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณบวกนะ แล้วก็ภาพรวมของSMI Day นะครับ แตะประมาณลบ38นะครับ ถ้าเด้งแถวนี้นะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่จบเทรนนะ มันเคยนะครับ ช่วงไอ้กลางปี เอ้ยปลายปีนะ เดือนตุลานะครับ SMI อ่ะมันเคยมาแตะแถวแถวตรงเนี้ยนะครับ แถวก่อนหน้าเบรกเนี่ยนะครับ โซนเนี้ย แตะแถวนี้แล้วไม่หลุดนะ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ก็กลายเป็นเทรนไอ้กลายเป็นรับ break หน้า breakout นะ ตรงนี้มันจะเป็น break trend ไงเนี่ยมาจนถึงแถวเนี้ย มันจะเป็น break trend new high อันนี้ก็เหมือนกันนะ อยู่หน้า break trend new high เหมือนกันนะครับนะ ก็ลุ้นลุ้นกลับตัวนะ จะบอกว่า oversold ไหมก็ใกล้ๆนะครับ แต่ยังไม่ oversold แบบจ๋าๆเท่าไหร่นะครับแรงซื้อเริ่มกลับเข้ามานะครับ4ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะ4ชั่วโมงแรงขายก็ลดลงไปนะครับนะเดี๋ยวดูอีกกราฟหนึ่งก่อนนะครับ กราฟหนึ่งกราฟเล็กนะครับสำหรับบิตคอยน์นะ จุด buy ทั้งหมดที่วิเคราะห์ไปคลิปล่าสุดเมื่อคืนนะ จุด buy ทั้งหมดนะครับ สรุปว่า130,000เนี่ยมันมาแตะตั้งแต่มันก่อนนะครับ แล้วมันก็ไม่มาอีกเลยนะ มันก็ไม่มาอีกเลย130,000นะ แต่ก็เรายังไว้ใจอะไรไม่ได้มากนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ากลับขึ้นเนี่ย มันจะเกิน 160,500ไหมนะครับ ถ้าไม่เกินเนี่ยอาจจะทำลงทำ new low อีกสักครั้งหนึ่งนะ new low ของมันก็ขอให้ไม่หลุด100,000นะครับเนี่ย sub หนึ่งเนี่ยตรง sub หนึ่ง ถ้าไม่หลุด 100,000 เนี่ยก็ยังลุ้นกลับตัวขึ้นไปได้นะแต่ถ้าทะลุ 160,000 ขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ย นะเราก็จะมีลุ้นกลับไป new high เหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่ามันยังไม่หลุดฐานนี้นะครับนะ ฐานเล็กๆเนี่ยฐาน130,000กับ101,000 101,200เนี่ยนะครับ สำหรับ Bitcoin เกิดแรงซื้อที่ 140,000 นะครับ ก็ตอนนี้ภาพรวมก็พยายาม ขึ้นมายืนแถวๆ 150,200 ให้ได้นะครับก็เป็นจุดที่มีการลากไปทำ new high ในตอนนั้นนะครับถ้าพูดถึงMSTR หรือ Michael Saylor นะครับที่ เคยช้อน rate 130,000นะแกช้อนแถวเนี้ยนะครับเนี่ย แถวเนี้ยนะครับแกช้อนแถวนี้นะตอนนั้นนะครับ Bitcoin นะครับกำลังทำทรง คล้ายๆกับ bull flag หรือว่าอะไรไม่รู้กรอบสามเหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับมีเบรกขึ้นไปแล้วก็กลับหลุดออกมาตรงเนี้ยเกือบหลุดลงไปข้างล่างเลย นะครับเกือบหลุดลงไปข้างล่างแล้วแกซื้อนะครับประมาณ 8,000 BTC นะใน rate 130,000เนี่ย ทำให้ราคาเนี่ยกลายเป็น uptrend เลยนะครับ กลับขึ้นมาได้ถึง new high นะครับแล้วเมื่อวานแกก็พูดเหมือนว่าจะเตรียมตัวเข้าซื้ออีกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะซื้อระดับ 7-8 พันไหมถ้าซื้อระดับ 7-8 พันเนี่ยมีโอกาสนะครับ ทะลุขึ้นไป new high อีกรอบนึง เพราะมันเยอะนะ <coughs> เพราะมันเยอะสมควรนะครับแต่แกซื้อในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกซื้อแค่ 4,000 นะแต่ซื้อใน rate 160,000นะครับ 160,000น่าจะอยู่แถวเนี้ย 160,000 170,000เนี่ยทำให้ขึ้น test new high เหมือนกันแต่ไม่ถึงนะครับนะแล้วลงต่อนะครับ สำหรับภาพรวม Bitcoin นะตอนนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นการวิเคราะห์ต่อจากเมื่อวานแหละนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะ ถ้ากราฟใหญ่มองเป็นยังไงบ้างนะครับ กราฟใหญ่เดือนนะ นี่นะครับ เดือนมันปิดเขียวแล้วก็ปิดสูงกว่า 3-4 แท่งหน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะคือความจริงถ้าปิดแนวเนี้ยนะครับ มันปิดเหนือฐานนะครับมันปิดเหนือฐาน999 99882แล้วก็ปิดเหนือฐาน 120,000ด้วยไงแต่ว่าผมไม่ได้ทำฟิโบชุดเล็กนะครับ 102,421นะครับคือถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติติด test นะครับติด test หรือติดเก็บของถูกนะครับคือเดือนมันปิดเขียวแล้วนะอาจจะมีการทิ้งไส้ก่อนนะครับทิ้งไส้หรือว่ากวด กวดพวก long ก่อนนะไม่ปล่อยให้ขึ้นง่ายๆอย่างเงี้ยนะก็อาจจะกวดถึง 102,421 แล้วก็ 99,800 อย่างเงี้ยนะอันนี้กรณีที่มันยัง test ไม่จบนะครับ มันยังมี down ต่อเนื่องนะแต่ถ้ามันจบแล้วมันก็ไม่น่าจะทำไม่น่าจะลงมาก็ได้อันเนี้ย นะแต่ส่วนใหญ่เห็นไหมเนี่ย นะครับปิดเกินฐานเนี่ยปิดเกินฐาน 67,000 เห็นไหมเนี่ย ปิดเกินฐาน 67,000 นะทั้งที่แท่งก่อนหน้าเนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลย 4-5 แท่งเนี่ย มีแท่งนี้ปิดเกินนะครับเนี่ย และอีกแท่งหนึ่งเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยมันทิ้งไส้มา test sub 2เห็นไหมเนี่ย sub 2ตรงเนี้ยก็คือฐาน 89.3% มันลงมา test ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเกือบโอ้มันลงมา test ถึง 78.6% ด้วยนะครับเนี่ย นะแล้วก็หนีขึ้นนะครับอันนี้แต่เนี้ย มันปิดสูงเสร็จเนี่ย ปิดสูงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะลงมา test ไหมอ๋อมันเมื่อกี้ผมมองผิดแท่งนี้นะครับเนี่ย แท่งนี้ test แค่ sub 1เอ้ย sub 2นะครับ 67,600 ก่อนขึ้น ถ้าอันนี้ลงมา test sub 2เหมือนกันเนี่ย 99,82882 เนี่ยก็เกือบหลุดแสนไปแล้ว ก็เราก็ต้องระวังไว้ลึกๆอ่ะถ้าเกิดมันมาแต่ถ้าคือความโฟกัสมันไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ราคาฐานมันแค่ 60,000 แต่เนี่ยราคาฐานเป็นแสนนะครับนะ เขาจะปล่อยลงมาหรือเปล่านะถ้าไม่ปล่อยลงมาก็ไปเลยก็ไม่มีปัญหาเรามีจุดดักอยู่แล้วนะ จุดดักมันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย100,000เท่าไหร่100,000 106,500นะครับจุดดักนะ มีซับไหมไม่มีละนะครับ จุดดักนะครับ 106,500นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดู Ethereum บ้างนะเป็นไงบ้างนะครับEthereum นะครับก็ อยู่หน้า buy 2488อะนะ จะเดินสาย test 2488อีกแล้วเหรอ มันไม่น่า test บ่อย <coughs> ไว้ buy 1 2488ไอตัวเนี้ยไม่ต้องรีบก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น altcoin season แล้วก็ Ethereum จะแข็งแกร่งจริงเนี่ยนะครับ จะเขาเรียกว่ายังไง เราไม่ต้องไปเป็นก้นหม้อมันก็ได้นะครับ เราไม่ต้องเอาเป็นแบบต้นลึกเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับ สำหรับ Ethereum เนี่ยถ้าจะวิ่งเนี่ยนะครับเกิน28เนี่ย มันไปอยู่แล้วนะถ้าเกิน28ได้นี่มันไปอยู่แล้วหลายๆ pattern หลายๆทรงนะครับมันพร้อมหมด นะแต่ว่าแค่ว่านะครับในมุมมองของฐาน Fibo นะครับ ฐานเนี่ย ฐาน 2789 จนถึง 1,300 เนี่ยนะครับโดยมีแนวรับ 1551 เนี่ยนะครับฐานเนี้ยมันยังหนีไม่ได้หนี sub 1 sub 2ยังไม่ได้การหนีฐานมันจะต้องเกิดแรงซื้อที่ 2638 นะครับเป็นการหนีฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้แหละนะครับที่มันยังไม่เกิดแรงซื้อขาดนะครับถ้าเกิดแรงซื้อขาดตรงนี้นะครับต้องเกิด new high new high ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก่อนนะครับ new high ก็คือเกิน 2,800 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาให้ชัวร์ Ethereum ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับแต่ว่าคำว่าราคามันต่างกันไหมต่างกันเป็นร้อยสองร้อยอ่ะ จากเมื่อวาน 2,480 วันนี้ 2,500 ถ้าเราไปรอ 2,800 เราก็ได้ของถูกใช่ไหมของแพงใช่ไหม แต่จริงๆมันแพงกว่านั้นนะมันไปได้ถึง 3,600 4,000 5,000 ด้วยซ้ำ 6,000 ด้วยซ้ำอย่างเงี้ย คือมันก็แล้วแต่มุมมองนะถ้าเราไปเข้าก่อนเราอาจจะเจ็บมือก่อนนะครับ นะเหมือนเรา เป็นถ้าเป็นแบบข้าศึกนะเราเป็นฐานหน่วยหน้านะกองหน้าแล้วเราโดนก่อน นะตายไม่ตายไม่รู้นะครับเผื่อเราจะไปถึง 4-5,000 เหลือแต่แขนแต่ขาข้างเดียวก็ได้ นะครับเราสู้ก่อน นะแต่เราถ้าเราไปตามหลังเขา เราไม่ได้แน่แต่เราก็ยังสบายกว่านะเราตามไปอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ Ethereum เนี่ยในมุมมองผมนะเอาสรุปง่ายๆลึกๆเนี่ยนะครับมันยังขาด test 61.8 ก็คือ 2,252 มันขาด test แต่จริงๆแล้วมันมีขาหนึ่งที่มันลงมา test แต่มาไม่ถึงนะมาแค่ 2,300 นะครับ มาแค่ 2,300 แล้วไม่จำเป็นต้องมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขาด test ตรงนี้นะเราเอาเก็บไว้ในใจถ้าเกิดมันมาเราก็คว้าไว้นะครับนะภาพรวมนะส่วน sub หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นไปได้นะครับนะเป็นไปได้ที่ยังมีโอกาสลึกๆ2419เนี่ยนะครับ2419นะอันนี้ลึกๆเลยนะครับนะ ใครที่จะเป็นกองหน้าไปลุยก่อนนะต้องรอเราต้องมีราคาในใจ นะกองหน้าก็ต้องมีราคาในใจนะสำหรับสายที่จะ buy SL พร้อมที่จะเจ็บตัวก่อนชาวบ้านเขาอะ 2,488 ถึง 2,419 นะครับส่วนใครที่รอสบายๆหน่อยก็2638 ถึง 2789 นะถ้าหนีฐาน2ฐานนี้ได้ก็ไปแหละนะครับ ก็ไปนะ ภาพใหญ่เป็นไงบ้างปิดสัปดาห์ นี้ ไป โอ้ภาพใหญ่ สัปดาห์นี้ถึงขั้นว่าปิดทิ้งแต่ไส้บนไส้ล่างนะสำหรับ Ethereum นะ มันมีความไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้มาก่อนไหม มันเคยมีความไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ไหม นี่มันไม่ใช่แสดงถึงความลังเลหรือว่า เป็นโดจิหรือเป็นอะไรเลยนะ เขาเรียกว่าการเก็บของหรือเปล่า และยังไม่ปล่อยขึ้นไปหรือเปล่า นะบางทีมันเป็นหลายมุมมองเนี่ยอย่างเช่นพฤติกรรมการเก็บของของเนี่ย นี่คือการเก็บของนั่นเลยนะที่ทิ้งไส้แห้งๆกันแบบเนี้ย มันไม่ใช่โดจิแบบเอ้ยมันจะต้องเปลี่ยนทางเปลี่ยนมุมมองนะ นี่แท่งไส้ๆแห้งๆเลยเนี่ยแต่ละมุมมอง ถือว่าอาจจะเป็นการเก็บของแหละถ้ามันเป็นโดจิลึกๆแบบนี้ดีนะอันนี้ค่อนข้างดูดีหน่อยนะครับสำหรับวีคเนาะ โอเคนะครับสำหรับ Ethereum ใกล้แล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู โซน่าบ้างที่วิเคราะห์ไว้เมื่อคืนนะ นี่เห็นไหม ว่าแล้วนะครับ มันทิ้งไส้หลอกนะครับเราก็ต้องรอดูชาวบ้านเนาะนะกองหน้ากองหลังไม่ว่านะแถว152ใครรับก็มีความเสี่ยงถูกต้องไหมแต่ถ้ารับแล้วมันกลับขึ้นมาได้เนี่ย มันก็เป็นโอเคนะครับ นี่ก็อยู่ที่หน้าบาย1นะครับบาย1ก็156นะครับถ้าหลุดลงมาก็สงสัยต้อง152ก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ156นะบาย1นะบาย2 160บาย3 165ถ้ามันกวาด3มุมมองนี้ไปได้นะครับ เอาภาพรวมก็อยู่ใน overbought เลยนี่ SMI อยู่ใน overbought นะ SMI Day นะครับ ระดับสัปดาห์มันปิดยังไงอะ สัปดาห์ไม่ได้ปิดหลุดไอ้61จุด เขาเรียกว่าไม่ปิดหลุด152.37นะครับไม่ปิดหลุดฐานฟิโบนะ ก็ถือว่ามีโอกาส เขาเรียกว่ากลับตัวนะเพราะแท่งล่าสุดก็คือแท่งสัปดาห์เนี้ยเนี่ย ที่มันปิด157เลยนะ คือมันมาแตะแค่ไส้นี่นะเขาเรียกว่าเทสละนะครับและตรงเนี้ยเป็นแท่งกลับตัวนะแต่เดี๋ยวลุ้นว่ามันจะกลับขึ้นไปทะลุ 167.9 ได้ไหมนะครับถ้ามันทะลุ 167.9 นะครับวิคนี่เป็นสัญญาณที่กลับตัวน่าสนใจมากสำหรับโซนะ นี่เราก็จะเห็นเลยถ้า 167.9 มันก็คือ 3 buy เนี่ยโดนซื้อกวดเรียบ แล้วก็หนีนะครับหนีนะครับ เพื่อไปลุ้นทดสอบ 187 นะครับนะในฐานเนี่ยฐานที่ผมวัด Fibo เนี่ย ถ้าทะลุ 187 ได้ก็ 200 ขึ้นนะครับ 200 บวกนะครับนะสำหรับโซโลนานะครับเนาะภาพรวมมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ